ครับ <coughs> วันนี้พามาดูเห็ดไข่แล้ว เห็ดไข่หรือเห็ดตะไคร้ครับ เริ่มจะแก่แล้วครับเราจะมาทำเชื้อเห็ดกันครับวันนี้ โดยการ วันนี้ จะลองสูตร ของผมเองครับ แบบว่าผมจะทำสูตรแห้ง ไม่ใช้น้ำราดแล้ว เห็ดตะไคร้นี่เห็ดน่าจะเป็นเห็ดดินฮะ ใส่เข้าไป เห็ดอะไรมันก็ทานได้ฮะ นี่เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขม เหมือนเห็ดจุคาฮะ แต่นี่เป็นเห็ดผึ้งหวาน เราใส่เข้าไปให้กัน ผสมเข้าไป เห็ดตะไคร้แล้วสามสี่ดอก เยอะๆน่าดูนะดูดู นี่ครับ สูตรนี้เลียนแบบได้ครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ วันนี้ทำแบบเฉพาะกิจครับ ออกมานา ไม่มี ถ้วยชามกระมงมีแตะหม้อ เรียบร้อยครับขยำ นี่คือ มูล มูลวัวมูลควาย ย่อยสลายแล้วครับ เราหมักไว้นานแล้ว ใส่กระสอบไว้ทิ้งตากแดดตากฝนนะครับ นี่ครับผมจะทำสูตรนี้ครับ ขยำขยำให้เขา ผสมเข้ากัน นี่สูตรของผมเอง ถ้าเราทำสำเร็จก็ เป็นอัจฉริยะไป แต่เราทำไม่สำเร็จก็เป็นบ้า คนอื่นเขาจะหาว่าเราบ้า ถ้าไม่สำเร็จนะ แต่ถ้าสำเร็จก็โอ้โห ผมก็สุดยอด เติมน้ำหน่อยครับ เพราะว่า มูลที่เราหมักไว้มันจะแห้งครับ ขยำขยำให้เข้ากันเอาสักเต็มหม้อก็พอแล้วครับเนี่ย วันนี้คงไม่มีเวลาลงแล้ว เดี๋ยวจะหมักไว้สัก คืนหนึ่ง ครับ หมักไว้สักคืนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยเอามาลง จะลงพวกต้นยางนาเรา ต้น ต้นไม้อะต้นไม้พวกต้นต้นดงต้นแดงเขาก็เกิดนะฮะ ส่วนมากใต้ต้นแดงโคนเลยครับ ตรงเง่าของต้นไม้แดงอ่ะ เขาเกิด ใต้บ่อยฮะ ครับวันนี้เอากันสั้นๆอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะหมักไว้สักคืนหนึ่งครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ทำเอาไปลง เพราะว่า ไม่มีเวลาแล้ว ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คอยดู วิธีลงลงเชื้อเห็ด